สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เช็คประสิทธิภาพฮาร์ดดิสก์ของเพื่อนๆนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรือยังนะครับผม โดยการเช็คนะครับเป็นการเช็คทั้งในระบบ Windows แล้วก็ลงโปรแกรมอื่นมาช่วยนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ adpok ด้วยนะครับ ประโยชน์ของวิธีนี้นะครับก็คือเราจะสามารถรู้ได้นะครับว่าฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับใกล้ถึงเวลาที่ จะเปลี่ยนหรือยังนะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีแรกให้เพื่อนเข้าไปที่ My Computer ครับ พอเข้ามาที่ My Computer นะครับ ก็ไปคลิกขวาในไดรฟ์ที่ต้องการเช็ค นะครับผม แล้วกด Property ตัวนี้นะครับ แล้วกดไปที่มันจะมีแถบเครื่องมือขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนกดไปที่แถบเครื่องมือ Tool ครับ แล้วกดเช็คตัวนี้เลยฮะ แล้วกดสแกนไดรฟ์ครับ ตัวนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับว่าไดรฟ์ของเพื่อนมีขนาดเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็น SSD หรือว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดานะครับ ระยะเวลาในการสแกนก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มันจะขึ้นบอกว่านี่ก็คือการเช็คที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้วิธีใน Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธี โปรแกรมกันบ้างนะครับ ให้เพื่อนเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ เอช ดี June นะครับผม ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่โหลดโปรแกรมที่จะสามารถสแกนฮาร์ดดิสก์ของเราได้นะครับผม โดยมี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือ เอช ดี June เวอร์ชัน Pro นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เหมาะสำหรับใช้ในสำนักงานใหญ่ๆนะครับที่ มีการตรวจเช็คอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เวอร์ชัน เอช ดี June ธรรมดา กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ พอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับค่อยเพื่อนๆกดเปิดได้เลยครับ แล้วกด next แล้วก็ยอมรับนะครับ กด next กด next next ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ desktop icon ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตั้งนะครับ แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ให้เราเช็คข้อมูลนะครับในคอมพิวเตอร์ของฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ โดยแถบด้านบนโดยตรงนี้นะครับให้เพื่อนดูให้เห็นหาให้เพื่อนหาคำว่า Error Scan ตัวนี้ครับรูปแว่นขยายสีเขียวตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็ให้เลือกให้เพื่อนเลือกฮาร์ดดิสก์ที่ต้องการสแกนตัวนี้ครับ ผมจะสแกน ตัว ผมจะสแกนตัว Windows ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็เพื่อนกด Quick Scan ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนไม่กดนะครับ จะเป็นการสแกนแบบละเอียดนะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากนะครับ ให้กด Quick Scan นะครับ แล้วกด Start ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า โอ้โห จุดสีเขียวนะครับที่วิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือการสแกนที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสแกนแล้วมีปัญหาเนี่ย มันจะขึ้นจุดสีแดงตรงนี้นะครับ จุดสีแดงคือถึงเวลาแล้วนะครับ จุดสีแดงคือฮาร์ดดิสก์ของเพื่อนมีปัญหานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทรัพยากระเป๋ากระเป๋าเงินของเพื่อนพร้อมก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าได้มีปัญหาแล้ว เพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันมีปัญหานะครับ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในระหว่างการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอฟ้าหรือว่าโหลดข้อมูลช้าอะไรบ้างอย่างนี้บ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนไปลองใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับผม คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันไอเดียด้านล่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ